สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะ วันนี้แม่เพรียว ชาแนลมา งานขาวดำค่ะ
ย่างบ่
มางานขาวดำ
บางครั้ง
บางครั้ง
ได้เลย ได้เลย
จ้า เออ หลังเดียว
เอาแห้ง
แห้ง มันบ่มีใส่แล้วคู่มื้อนี่ว่าแห้ง
มันบ่รู้นี่
นะคะ มาก็กินข้าวแล้วค่ะท่านผู้ชมเอ้ย มีส้มตำ
เออ เอาหน้าสันนี่ไปหลอกแกแม่
ได้อยู่ เขาบ่ได้หลายก็เบิ่งหน้าผาก
เบิ่งหน้าผาก
บ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งหยังใด เบิ่งหน้าผาก
ให้ได้ปะ หน้าผากโนคือเฮานี่เด้ เป็นจังใด ตรงๆ เด้อ
จะเจ้าเครียด
เว้ารถ
เจ้าเครียด
บ่มีเครียดเฮาหั่น เฮาเป็นคนอารมณ์ดี
เอาจำเลย
อยู่บ้านจึงคือเนาะ มันจะรูปหาคน
บุญได้พอแล้วบ่ บุญข่อยนี่จังได๋ บุญข่อยนี่
บ่ได้พอแล้ว เฮ็ดเรื่อยๆ เฮ็ดเรื่อยๆ ต่อ เฮาบ่ได้
เบิ่งแล้ว
คันข่อย
เอาเบิ่งหน้าผาก
คันข่อยถืกเลขนะข่อยสิทาหลายๆ
รวยแล้วฝ่ายสบู่
เดี๋ยวนี้มันบ่ถืกจักเทื่อนี่
มันบุญเฮาบ่หลายพอที่สิได้ของฟรีเด้
ได้ 10 บาท 20 บาทได้อยู่
ได้สำใดทานสำคัญอย่าเอาหลาย ได้สำใดทานสำคัญมันหนักได้
แนมหน้าผากคนลูก
อีนางนี่
ได้ฝรั่งบ่
บ่ได้ มันจะได้ไทยเฮา
ได้ไทยอีก
มันไม่ได้ง่ายนะ
เฮ็ดหยังคือว่าจังซั่น
หน้าผากบ่โน
มันบ่แม่นหน้าผากบ่โน บุญเฮาบ่หลายพอสิได้เนื้อคู่เขาได้อีหลีได้จะได้ฝรั่งไหน คู่เขา
ต้องบุญอีหลีเนาะ ต้องบุญอีหลีเนาะ
เฮาบ่มีเฮาบ่ได้เลย
แล้วคู่มื้อนี่เป็นจังได๋ คู่มื้อมันเป็นจังได๋
มันขัดสน ขัดสน แต่อย่าท้อ สู้
อันท้อบ่ท้อดอก
อย่าท้อ สู้
แต่ว่าสิเตะหัวทิ่มหมดชีวิต
เดินหน้า เราเดินหน้าเราไปได้ดีอยู่บ่ ยาย ถ้าเดินหน้าไปได้ดีบ่
ขึ้นอยู่ที่โต ถ้าโตพ้อผู้ใหม่โตอาจจะดีกว่าเก่า
ได้หาผัวหกผัวกิน
บ่ได้เกี่ยว ว่าผู้เว้านี่สามคนคือกัน
นั่งอยู่
แม่แพมนั่นเด้
เบิ่งผู้อื่นได้แต่เบิ่งเจ้าของบ่ได้
กาแฟหนูบ่เอา นี่มันเบอร์ดี้ เดี๋ยววินตื้ม
มีเงินมีคำ
เบอร์ดี้แปะไม่หวดดอก กินนั่นเอง
ได้ เอาทำไม
บ่ ผู้เก่านี่ก็จบอยู่ แต่ว่ามันบางครั้งมันจะเลาะดุ
เอาว่าจะเลาะจังได๋ เงินเดือนมาบ่ได้ใส่ เป็นหมื่นก็ดี ว่าไปปั่นตลอดหมดนะ ลูกเมียกิน
เออ พลึกเนาะ
แล้วสิให้ข่อยทนไปเพื่อหยัง
เศร้า แต่บ่ได้บอกให้ผิดเดียว เดี๋ยวโอ้ เป็นไอ้ยิ้มบอกให้ผิดผัวก็
บ่ ข่อยคิดมาโดนแล้ว
พอถอยแล้วถอย
เออ อยู่ไปก็มีประโยชน์หยัง มีหนำซ้ำ หาเลี้ยงมันซ้ำ
ถูกเฮาเลย
ทุกทีนี้นะ
เมื่อไหร่กาแฟเนี่ย
จังว่ากูสิไปหรือบ่สิไป
ใครจะเอากาแฟ
โอ้ย คนสวยเสิร์ฟกาแฟ คนสวยเสิร์ฟกาแฟ
ส่งสิเกี่ยว
โล โล
อันยังบ่
ไปตัวกับพวกอีนี่
ไปกับพวกอีหลีนี่ คนรูปร่างแบบไหน
โตเคยได้จังใดมันสิลักษณะคนผู้เก่ามันสิลักษณะ
ไปกูจิตโลด
แต่ว่ามันสิดีกว่าเก่าจักหน่อย
ได้แต่โตจ้อยแห้งบ่ป้า
ขึ้นอยู่ที่โต
มันหลายคนเด็ดคนรุ่นใด
มันขึ้นอยู่ที่โต โตสิเบิ่งเขาออกบอกเท่านั้น
ยายยายยายถามกันเพราะบ่ทันจบยายนี่มันมีเนื้อคู่อยู่บ่
ก็สิมีแล้ววะเขายังมักอยู่
บ่แม่นเพิ่นสิเป็นตันได้อยู่บ่ถามก่อนนะ
มันไก่มันไก่
เป็นตาได้สามีทำเขาอยู่บ่
เจ้าไก่เด้อ
อยู่ไกล
เจ้าไก่
ฮะแล้วได้อยู่บ่
พอแห้งพอแห้ง
คนรุ่นนี้แหละนะฮะ
พอแห้งพอแห้ง
เราก็งามอยู่เด้อ
เราก็งาม
เราก็งามอยู่เด้อนี่เด้อ
ยานาคอแห้งเยอะเว้น
พอแห้งพอแห้ง
อยากได้เนาะ
ได้พอแห้ง
แม่คันสมมุติเฮาก็บ่ได้หวังว่าอยากได้เขาดอกฝรั่งนั่นแต่ว่าเฮาไปเทคแคร์เขาสิมีอยู่บ่
มันมีอยู่ แต่ว่ามันบ่แม่นสู้เขา มันบ่สู้ไทย
แต่เข้าใจ
มันบ่สู้ไทย
กับบ่ได้ว่าอยากได้ฝรั่ง
โตสิบ่พ่อฝรั่งโตสิพ่อไทยก่อน
อยากได้เงินเขา
อยากได้เงินเขา
เนาะ
มันมานำ
นี่
ดวงของมัน
ไปฮอดเกาะสมุยยังพอไทยอยู่อีก
ขอบใจนะจ๊ะ
ผสมกันอยู่นี่
สุขภาพแข็งแรงนะ รวยๆนะจ๊ะ
มันเฮ็ดได้ไทยมันสับ
อีลอตเตอรี่เด็กเลย
อยู่ใส่กับพ่อไทย ไอ้ไทยเนี่ย
แต่ว่าสิดีกว่าบักนี้น้อยนึง
ดีดีเป็นคนดี
ถึงเลขอย่าบอก
อายุเด็กประมาณ
อายุหลักสี่พอเด้อ
เฮาก็รักซี่คือกันเฮาก็ดี
แน่
เออบ่น้อยเด้อ
ฮะ
บ่น้อยอายุฮะ
บ่น้อย
อายุเราบ่น้อย
เขาโสดอย่าบอกป้าแล้วว่ามีครอบครัวเหมือนกัน
ผ่านมาเหมือนกัน
ผ่านมาหมด
รุ่นนั้นบ่มีโสดจักคน
ผ่านมาหมดแล้ว
แต่ว่าเขาบ่ได้อยู่นำลูกนำเมียแม่นบ่
อย่าลากทุกอย่าง
เอาเมียนมัน
เมียนแต่ของไทยนี่โอ้ย
มนจัดการมน
นี่ไปฮอดเกาะสมุยก็ยังเมียนคนไทยอยู่ละพ่อเนาะ
มันไปตามลายมือมันเนาะ
เฮาก็บ่ต้องอยู่เกาะสมุยเมืองคนไทยไปเกาะอื่นนะ
เอาปะเอาปะแบบนี้เต็มที่
ไปพังงาบ่
อีบ้านชิ้นเกลือเนาะ
สิไปพ้อกันอยู่ไสเนาะ
ไอ้ยิ้มบ่ ไอ้ดูเฮาบอกอีดูมึงเฮ็ดหยังบ่ จะเบิ่งให้เฮาน่ะมามึงเปิดบ่ดูหน้ามึงไปจัง โอ้มึงนี่แน่นอนเด้นี่
กินข้าวค่ะท่านผู้ชมกินข้าวนำกัน
มึงเอาหน้ามึงไปลงรถเฟซมึงดิเด้อบ่เกินอาทิตย์ถ้าเบิ่งมึงจะได้พลังก็ว่าอยู่ไม่มึงมันเอาหน้าไปกระจายไปมันไปกระจายบางนี่ บ่ได้ฝรั่งอีหลีมันก็ได้ มันจะอยู่ประเทศนอกเลยเดี๋ยวนี้
แซ่บค่ะกินตำหุง
สี่ อัน
แซ่บแซ่บอร่อย
แซ่บ
600,000ค่าดอง ก็ได้ไปเป็นไอ้ไปเป็นเฒ่าแก่
กินข้าวอยู่งานขาวดำค่ะ อาหารหลากหลายได้มี
ในฐานะเฒ่าแก่เมื่อนั้นไปเขาเลยว่ายิ้มจะมาฮอดอย่างเขาเอ้า
แกงมีแกงหน่อไม้ค่ะมี
มันไปเชิญกูมานี่แล้วว่ะ
ตำบักหุ่งมีแจ่วค่ะแล้วก็มีทอดน่องไก่ค่ะ ปลานิล
ดาวนอกดาวเรื่องให้มันเบอร์มาซื้อซอย
ฮะ
ทุกวันพระมันจะมาซื้อซอยทีละพันสองพัน
เดี๋ยวหนูทากินกัน
มาช่วยคนมาเอาเลย มันเอาไปวัดท่าเชียงชุม
ลงวัดลงวัด
มันเอาไปวัดท่าเชียงชุมมันอยู่นอกทุกคน มาซื้อซอย ซื้อซอยยิ้มเลย อุดหนุนเรา นำเพื่อหันกำละพัน เขาว่าได้อยากได้แต่ซื้อซอย อีซอย
ค่อยเราว่าบ่เราบ่เว้าเลยของค่อยเรายันค่อยเครียดเว้าแล้วล่ะป้า
เอาแน่คน
เรารถบ่ล่ะโตนไข้แล้วนาง
ใครแล้ว
ไข้แล้ว
ยังแต่ข่อยหน่อยเนาะ
นั่งยาง ผ่านอุปสรรค
เป็นจังได๋จังผ่าน มันคือจุจี้นี่
บ่ปานนั้นดอก
เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็คนรอคนนึง <laughs> คนรอคนนึงเลยก็ได้ <laughs> มามันอย่าย่างไปทางพ้นมาพี่
มันผ่านมันสิไข้ ตัวผ่านผู้นี่ตัวสิไข้
ผ่านผู้นี้จังไข้
ตัวสิไข้
อ๋อรถอีกมันยิ่งยิ่งยิ่ง
มน มน เป็นตากูบ่เท่าก่อนบ่ไป
กินได้กินข้าวนะ
เรื่องก็บ่เดียว
บ่ตาบ่เท่าก่อนบ่ไป
ปั๊บนี่ได้ปั๊บโลด
ไปเดี๋ยวมาด้วย
แพมแพมรอกันแพม
ฮะ
เอาหัวบ่ดิ
มาเด้อมาเด้อ
ไอ้กังไอ้กังไอ้กัง
มาดังนี่เลยเนาะ
นายนายนาย
นาย
นายใจนะ เมียงเมียง
ข่อยถามเราจะว่าได้ลงไปนี่ได้ลง
เออ กูก็ตอบเลยว่าเออ ตอบแทนเลย
แม่แม่แม่ตูเลย
เนาะ
นี่กำลังว่าสิไป take care ฝรั่งยังสิไป
ลงไอ้กังไอ้กังลงไหน
ไปได้อยู่แต่บ่ได้เขา
เฮาเฮ็ดแบบนี้บ่จ๊ะ มน เฮาไปปิดคนไทยอ่ะปิดซะคนไทยอย่าให้มันมาคนไทยหันจะเปิดฝรั่ง
เจ้าเพื่อกาแฟนู่นมา
กาแฟน้อย
โอ้โหกาแฟจะเรียบร้อยเลยกาแฟเรียบร้อย
ก็ซื่อๆมันมาขึ้นที มันจักเราอยู่
บอกให้มันจบนะ
จบเลยมันสิบ่
แล้วนี่นี่ดอก โอ้ต้องโดน
ตั้งนานเข้าใจอยู่นี่
เอาไปจิตใจ
มันใจ
ตาย
ข้ามบ่ได้เลยมันบอกคนไทย
มันพอนางเอ้ยมันพอ
ให้ไปปิดไว้บ่ได้บ่ปะไปปิดไว้บ่ได้บ่
ไปไหน
ปิดคนไทยไว้
เล่นพลังอย่างเดียวอะค่ะ
มันไม่ได้นะ มันต้องผ่านสะก่อนมันไม่ใช่ง่ายอย่างที่เธอคิด
มันต้องผ่านบักไทย
ต้องให้คนนี้เจิมก่อน
มันผ่านอีกมันไม่ง่ายอย่างที่เธอคิด
ต้องให้คนนี้เจิมก่อนถึงผ่าน
ผ่านต้องผ่านคนนี้ก่อน แล้วจะได้ฝรั่ง
มนกูอยากเห็นหน้าตามาได้เป็นยังไงเด้เนาะ
พอแห้ง
ในพูดน้อยๆจะจ้อยที่กันอีก
ลักษณะคนคือกัน จะไปกว่าผู้เก่าเขาก็ผิด เราสิมีความรับผิดชอบ
นางพ่อเด็กน้อยนะใดกันแนวนั้นแหละ
ลักษณะคนคือกันแต่นิสัยมันคือกัน
อ๋อจ้อยคือกัน
เออมันจะพ่อคนลักษณะแบบนั้น
ใครเบี้ย
คนคือคนแต่นิสัยมันไม่เหมือนกัน
นี่แหละเบอร์คอยไล่มันนี้มันย้อนนี้มันสินี้เองสิ้นเดือน
โอ้ได้ที่ไหนโยนนู่นนะ
ว่าเมื่อจนต้นต้นมาดอกแต่มันยังบ่เห็นแต่มันยังบ่เห็นความดีของข่อยเลย
ก้อนเนี่ยเราจะหมด
จ้างเขาเลี้ยง
ก็มีอยู่ใต้
เป็นแน่ๆเขาเอง
คนนี้มาหากินเบียร์นี่
แน่ใจแบบว่าแสดงว่าบ่วิมันอีกมันบอก
ขึ้นอยู่ที่ตัว
นี่ค่ะ ตัวนี้ก็กินข้าวคือกันนะคะ มางานขาวดำแล้วก็เพิ่นก็เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟหยังค่ะท่านผู้ชม
มาเขาคือเอามากู้ก็สอง เอามากู้ไว้
ยายอันน่ะโนะบ่อุ้ย
ได้เสมอก็ได้มึงรับมึงดีแล้วไปสู่จากใคร
ฟังจะว่า เงินเดือนบาทนึงยังบ่ได้ใช้
ไปคิดยอดเนาะ มันอยู่ในโต โต ถ้าโตบ่เป็นไส้ โตจะบ่ได้
มีโต